1,000ได้ตลกกันที่ผายแล้วมาดูนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ป้าแมวก็มีงามวงวานมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ งามวงวานเนาะสวยๆ
ใบกลมบิ้งเลย
ใบกลมบิ่งสวยๆเลยนะคะ เปิดอยู่ที่1,000 บาทนะคะ งามวงวานจ้ะ
โปรโมชั่นครับ
ค่ะ นี่นะคะ1,000 บาทนะคะ งามวงวานนะคะท่านผู้ชม สวยๆนะคะค่ะ แล้วก็มีลูกไม้ใบกลมเนาะนี่ค่ะป้าแมวให้ดูป้าแมวขายอยู่ที่250 บาทนะคะ ลูกไม้ใบกลมนะคะ
ท่านใบสวยครับ
ใครชอบสาย
กู วาสนาไม่ได้อยู่กับกูแล้วแหละ
dark dark นะคะนี่นะคะ สวยมากค่ะ 250 บาทนะคะ
ไปแน่ ไอ้ยี่งามวาน1,000ไปแน่เลย
ค่ะแล้วก็มีกระถางนี้อีกนะคะ
เพราะว่าถ้าเป็นลูกนะ
250 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ป้าแมวก็มีต้นไม้แปลกต้นนี้คือแปลกนะคะ แปลกแปลกตรงไหนเดี๋ยวป้าแมวให้ดู แปลกตรงไหนเดี๋ยวป้าแมวให้ดูนะคะ ต้นไม้แปลกค่ะ
พี่
ต้นนี้มี2ต้นนะคะ ท่านผู้ชม ตรงที่ว่าแปลกเห็นไหม ปลายใบเขาค่ะ ปลายใบเห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมจ๋า
แค่นี้เลย
ปลายใบเขานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะปลายใบเขาที่ป้าแมวชี้นะคะ นี่ค่ะ
อ้าว
นี่นะคะ ปลายใบ
เอาที่ผ่านแล้วพี่
นี่ค่ะแล้วก็ นี่ออกมาใหม่ก็เป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ
งามวงวานขาดไปแล้วอันนึง
นี่ค่ะ เห็นไหมปลายใบค่ะ
งามเมื่อวานยังไงงามเมื่อวานแน่นอน
อันนี้ 2ต้นนะคะ2ต้น ต้นนี้ปลายใบแปลกแล้วก็สวยสาย dark นะคะ สาย dark dark ถ้าชอบไซส์นี้ป้าแมวปล่อยที่300 บาทนะคะ2ต้นนะคะ300 บาทค่ะท่านผู้ชมจ๋า300 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ป้ายสวยๆนะคะ
กลมมิ้ง
ค่ะป้าแมวให้อยู่ที่200 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ200 บาทเย็นๆเนาะป้าแมวมีลูกไม้สวยๆมาใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะ
เหมือนน้ำเมืองนนท์เลย
อันตัวนี้คล้ายนะเมืองนนท์นะคะ คล้ายนะคะคล้ายแต่มันเป็นลูกไม้นะคะ
ลูกไม้
คล้ายนะเมืองนนท์นะคะ ไม่ใช่นะเมืองนนท์นะคล้ายนะคะ200 บาทเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า200 บาทนะคะ
อันนี้ลูกมิตร
มิตรไมตรีเนาะ
ไมตรี ลูกไม้ มิตรไมตรี
ต้นนี้เป็นลูกไม้มิตรไมตรีนะคะ ท่านผู้ชม อยู่ที่200 บาทเหมือนกันนะคะป้าแมวขายให้นะคะนี่ค่ะฟอร์มสวยๆนะคะ ลูกไม้มิตรไมตรีนะคะ สวยค่ะ
พี่นะเมืองนนท์อ่ะ
200 บาทค่ะ
ลูกไม้ยอดมงกุฎ
ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ยอดมงกุฎนะคะ ท่านผู้ชม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาน้ำเมืองนนท์เข้าไปด้วยได้ 1,500
200 บาทนะคะ นี่ค่ะ200 บาทนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า200 บาทนะคะ
น้ำเมืองนนท์
พี่น้ำเมืองนนท์มาไล่เอาวะเนี่ย
น้ำเมืองนนท์มันไล่ไปเลยพี่1,500
ก็ หน้าเมืองนนท์ตอนนี้มันจะด่างจริงว่ะเฮีย
น้ำเมืองนนท์ยังไม่ด่าง
ณเมืองนนท์ยังไม่
รุ่น ด่าง
ด่างรุ่นด่างนะคะ ท่านผู้ชม
แต่หลอดมันออกมาดูดิ
ดูไหนดูหลอดป้าแมวดูหลอด
มันจะด่างนะไอ้เหี้ย
นี่นะคะ จะด่างไม่ด่างอยู่ที่การลุ้นนะคะ ปล่อยที่1,500 บาทนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ออกหลอดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ นี่จ้า
อะไรเนี่ย
ให้ดูดิตะกบ นี่อะไร
ลูกไม้
อันนี้ก็ลูก
ฮะ
ลูกไม้นะคะ นี่ลูกไม้นะคะท่านผู้ชมอยู่ที่200 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ มีลูกเกาะเกร็ด
ซอยสองก็เนี่ย
ลูกเกาะเกร็ดนะคะท่านผู้ชม
อืม
ลูกเกาะเกร็ดเพาะจากเมล็ดของเกาะเกร็ดเนาะใช่
ไม่รู้เหมือนกันซอยสอง
ใช่ครับเมล็ดของกอเกต
ไหม เมล็ดของเกาะเกร็ดนะคะ ฟังชัดๆนะคะ
อ๋อถ้าหน้าโลตัสก็มีที่เดียวนี่แหละพี่
เป็นลูกนะคะ นี่นะคะ200 บาท
นี่แหละครับ
กอนี้มี2ต้นนะคะ นี่นะคะป้าแมวให้ดูชัดๆเนาะ2ต้นนะคะ ไม่แยกออกนะคะ ปล่อยเลยค่ะ200 บาทเนาะ
อืม
มีอยู่กันที่4กระถางนะท่านผู้ชม ลูกเกาะเกร็ดนะคะ200 บาทนะจ๊ะ
ลูกไม้เมล็ดกอเกต
ลูกไม้เมล็ดเกาะเกร็ดนะคะ200 บาทค่ะ นี่นะคะ เอาไม้ด่างตรงนั้นมาให้ดูหน่อยดิ
เออ
นี่นะคะท่านผู้ชมสวยๆนะคะ เย็นๆป้าแมวพามาให้ดูสีสดสวยใส
มาดูเลย ไลฟ์ให้หมด
นี่เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอ 4,000 ครับตัวนี้
ต้นนี้ลูกไม้ด่างของอาจารย์ปอนะคะท่านผู้ชม 4,000 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นน้องเขา
ฟอร์ม ต้นนี้ก็เป็นน้องของต้นนี้นะคะ
ต้นน้อง
ครับ
นี่ลูกไม้ด่างของอาจารย์ปอเนาะยังไม่มีชื่อ
ตัวนี้อยู่ที่ 1,500
ต้นนี้ขายอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นี่ด่างลูกใบ
500 บาทนะคะ ต้นนี้ก็ติดด่างแล้วเนาะต้นเล็กก็ติดด่างหลอดใหม่เขาก็ออกมาก็น่าจะด่างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
สะดือแดงมาก
สวยมากเลยเนาะเนี่ย ต้นนี้อยู่ที่
ตัวนั้น 4,000
ต้นใหญ่อยู่ที่ 4,000 นะคะท่านผู้ชมด่างทุกใบเลยค่ะ
ด่างทุกใบครับ ด่างครับด่างเลย
นี่นะคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เสียอัษฎาวุธ
อะไรคะ
ท่าบางแก้วครับ
เท่าไหร่คะท่านบางแก้ว
เปิดอยู่ที่ 4,900 ครับ
4,900 บาทนะคะท่านผู้ชม
ครับผมหน้าชมพูสวยมาก
มีลูกไม้สวยๆแล้วก็ไม้เทพๆมาปล่อยราคาเบาๆตอนเย็นๆให้นะคะท่านผู้ชมจ๋า ป้าแมวก็มีนางไหมต้นนี้ด้วย สวยฮาร์ปเลย อยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชม
เอาสีเทพรักษ์ไปด้วยพี่
250 บาทนะคะ
สีเทพรักษ์ฟอร์มใหญ่ๆครับ 1,000 บาท
สีเทพารักษ์ฟอร์มใหญ่เลยค่ะ อันนี้นะคะ ฟอร์มใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม ให้
1,000 บาท
1,000 บาทนะคะท่านผู้ชม 1,000 บาทนะคะ
เศรษฐีพันล้านด่างเทพครับ
เศรษฐีพันล้านค่ะ
3,200
สวยๆเลยค่ะ สวยๆนะคะ 3,200 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า
รับโทรศัพท์ไม่ทันแล้วก็ดูนะ
3,200 บาทนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่องป้าแมวตลาดบอนสีนะคะ สอบถามป้าแมวได้นะคะ 0932861189 นะคะ
ก็อันนี้มณีล้อมเพชร
ตัวนี้หายากมากเลยมณีล้อมเพชรค่ะ ท่านใดที่ต้องการไม้เทพๆนะคะมณีล้อมเพชรนี่นะคะ แทงหลอดมาอีกแล้วค่ะ
8,000 ครับ
ป้ายนะครับมณีล้อมเพชรตัวนี้ป้ายสวยนะครับ
ป้ายแล้วนะคะ 8,000 บาทนะคะ
อนาคตไกลครับผมหลอดใหม่นี่สวยมากเลยครับหลอดใหม่
นี่นะคะหลอดใหม่ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ
สวยมากๆเลยนะครับราคา
นี่นะคะ 8,000 บาทเนาะ
8,000 ถ้วน
ต่อรองได้
ต่อรองได้มั่งนิดหน่อย
ลดได้นิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสวยๆจ้ะ
เขาขายกันอยู่หมื่นกว่า
แต่ป้าแมวอยากขายต้นนี้มากกว่าบอนกาบเนี่ยสวยมากเลย
บอลกราบเอาเลยครับเดี๋ยวบอลทองเดี๋ยวชูให้ครับผมชูให้
ต้นยักษ์เลย
ต้นนี้สวยมากเลยชอบมาก
สวยมากนะครับแหลมทองต้นนี้
เนี่ยค่ะ
ครับ
ไซส์ตั้งแม่แล้วแหลมทองสวยมากเนี่ยค่ะ
สวยมากครับแหลมทองครับเปิดเบาๆครับ1,050
เนี่ยค่ะ
บาท
1,050 บาทนะคะต้นนี้ท่านผู้ชมนี่ค่ะ ไซส์ใหญ่ฟอร์มตั้งแม่เลยนะคะ
ศิลาหุ้ม
ศิลาหุ้มทอง ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ
ต้นนี้ ศิลาหุ้มทองนะคะท่านผู้ชม
กัดด่างหน่อยๆแล้ว
นี่ค่ะ อันนี้ใบใหม่นะคะกัดด่างสวยมากเลยค่ะ
ใบใหม่กัดด่าง มี
ศิลาหุ้มทองนะคะ
3,500
3,500 บาทค่ะท่านผู้ชมจ๋าศิลาหุ้มทองนะคะ สวยมากค่ะ ศิลาหุ้มทองเนาะ
เฮ้ยแต่มันด่างจริงเนี่ยพี่บอล ใบใหม่
เดี๋ยวป้าแมวพามาดูลูกไม้สวยๆยามเย็นๆนี่ค่ะลูกไม้เนาะ200 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ย200 บาทนะคะ นี่ค่ะ200 บาทแล้วมีต้นไม้ พวกเนี้ย150 บาททุกต้นนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะทุกต้นนะคะ150 บาทก็เหลือประมาณ
อ้าวติดปะเนี่ย
8 กระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋า8กระถางนะคะ
ติดเปล่า
ค่ะป้าแมวก็ขอ ถ้าใครอยากได้ทศกัณฐ์ป้าแมวมีต้นหนึ่ง
ไม้ใหญ่ๆครับ
ต้นนี้ป้าแมวปล่อยอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่เลยไม้แยกหน่อนะคะ
ไม้แยกหน่อครับ
นี่นะคะนี่ค่ะ
เอา ดูเลย
หน้าข้างล่างน่าจะมีเขี้ยวแล้วค่ะป้าแมวไม่เคยรื้อดูเลยเนาะมีเขี้ยวน่าจะหลายเขี้ยวแล้วค่ะไซส์ตั้งแม่เลยทศกัณฐ์นะคะ
มีเขี้ยวครับ ไม้แยกหน่อครับ
ปล่อย 5,000 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะกัดสีแล้วทศกัณฐ์เนาะแต่ถ้าใดถ้าอยากได้ลูกมันก็รออีกนิดนึงเดี๋ยวป้าแมวมาขายให้
ธาตุบางแก้วครับ
<laughs> คาดบางแก้ว
ไซส์ตั้งแม่
เท่าไหร่คะไซส์ตั้งแม่ตัวเนี้ยนะ
10,000 บาทครับ
10,000 บาทนะคะธาตุบางแก้วค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยค่ะไซส์ตั้งแม่ธาตุบางแก้ว
อยู่ในกระถาง 8แล้วนะครับ
ค่ะ
เกาะเกร็ดครับ
เกาะเกร็ดตัวนี้ไม่ต้องลุ้นด่างเลยด่างเทพเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้
5,000 ครับ
5,000 บาทนะคะท่านผู้ชม เกาะเกร็ดนะคะนี่เลยค่ะ ป้าแมวก็ฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์
วันนี้
YouTube ช่องป้าแมวด้วยนะคะ
เพชรเจ็ดสีครับ
อันนี้ตัวนี้เพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชม
ไม้มีหัวครับไม้แยกหน่อ
เดี๋ยวป้าแมวให้ดูเนาะตัวนี้มีหัวเนี่ย
มีหัวเขี้ยวออกเต็มเลยครับ
ตัวเนี้ย
นี่นะคะหัวเขานะคะ
ตัวนี้เป็นไอ้มิตรไมตรีขาย200 นั่งมองเลย
เดี๋ยว นี่ป้าแมวให้ดูชัดๆนี่
หัวใหญ่ครับหัวใหญ่แล้ว มีพร้อมเขี้ยวเยอะเลยครับ
นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะป้าแมวซูมให้ดูเลยนี่นะ
ไม้มีหัวครับ
ไม้มีหัวมีเขี้ยวแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ เพชรอะไรนะเนี่ย
เพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีเนาะด่างนะคะ มีเขี้ยวนะคะตัวนี้ท่านผู้ชมถ้าอยากเอาไป
ไม้ 250 ไม่รู้ว่า
ต่อยอดไปทำกำไรได้นะคะ
ไปทำได้เลยครับ
เท่าไหร่คะตอนนี้
3,000 ครับ
ขายให้ 3,000 บาทนะคะถ้าใครซื้อไปแล้วป้าแมวก็ ขอเขี้ยวด้วย <laughs> สวยๆมากค่ะท่านผู้ชมจ๋า สอบถามเบอร์ป้าแมวได้ 0932861189 นะจ๊ะ
เศรษฐีเมืองเพชรครับ
เศรษฐีเมืองเพชรนะคะ นี่ค่ะ ด่างแล้วค่ะท่านผู้ชม
เศรษฐีเมืองเพชร3,000ครับ
3,500 3,000 บาทนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ สวยนะคะเศรษฐีเมืองเพชร
เป็นไม้เมืองเพชรบูรณ์นะครับไม้จดลิขสิทธิ์แล้วของเพชรบูรณ์เรา
เป็นไม้มีชื่อแล้วนะคะ เศรษฐีเมืองเพชรค่ะ นี่นะคะป้าแมวก็ขอจบไลฟ์ไปที่เศรษฐีเมืองเพชรสวยๆนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ